ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ขอโอกาสพระเถระในการกล่าวธรรมกล่าววินัยนะครับ เชิญพรญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน โยมก็นั่งตามสบายนะ วันนี้ก็ตรงกับวันที่ สิบแปด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตรงกับวันแรม ห้าค่ำเดือนยี่ หรือ ห้าค่ำเดือนสอง วันเวลาก็ผ่านไปผ่านไป ครึ่งเดือนแรกก็ผ่านไปแล้วนะ อีกไม่กี่วันก็จะผ่านไปอีกเดือนหนึ่ง วันเวลามันก็ผ่านไปอย่างนี้อย่างนี้ ไม่มีใครที่จะหยุดยั้ง รั้งเวลาเอาไว้ได้ แต่ในความเปลี่ยนแปลงของวันเวลาโดยตัวของมัน ก็ไม่ได้ทำให้คนเรา มีความดีความชั่วเพิ่มขึ้น โดยตัวของวันเวลา แต่ถ้าหากว่าผู้ใดก็ตามมีการขนขวายเจริญกุศลให้เกิดขึ้นกับตนเอง บุคคลคนนั้นแหละชื่อว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี ตรงกันข้าม ถ้าเกิดบุคคลใดก็ตาม มีการกระทำบาปกรรม มีการทำความชั่วให้เกิดขึ้น บุคคลคนนั้นก็ชื่อว่า มีความเปลี่ยนแปลงเป็นไปในด้านชั่วในด้านที่ไม่ดี เวลาที่เราทำความดี เราก็มักจะ หวังให้ผลของความดีเกิดขึ้นแก่เราฉับพลันทันใจ แต่ตรงกันข้ามในคราวที่เราทำความชั่ว น้อยคน หรือแทบจะไม่มีเลยที่จะรอความชั่วให้ส่งผลให้กับตนเอง อันนี้ก็เป็นเรื่องที่จะทำให้เรา ได้พินิจพิจารณาว่า เราไม่ปรารถนาความทุกข์ สัตว์อื่นก็เช่นเดียวกันไม่ปรารถนาความทุกข์ ทั้งๆที่บางคนก่อเหตุ ที่จะทำให้เกิดความทุกข์แต่ก็ไม่ปรารถนาความทุกข์ คืออย่างไรบางคนก็กระทำปาณาติบาตนะมีการฆ่าสัตว์ มีการลักทรัพย์มีการประพฤติผิดในกาม มีการพูดเท็จโกหกคนอื่น มีการพูดยุยงให้คนอื่นแตกความสามัคคีกัน มีการพูดคำหยาบด่าทอบุคคลอื่นให้เกิดความเจ็บใจ มีการพูดเรื่องที่เหลวไหลไร้สาระ ให้คนถือปฏิบัติตามและทำให้เกิดความเสียหาย บางคนก็เพ่งเล็งอยากได้ของของคนอื่น บางคนก็พยาบาทปองร้ายคนอื่นบางคนก็มีความเห็นผิด ทั้งหมดทั้งสิ้นเหล่านี้ก็เป็นเหตุที่จะทำให้ทุกข์เกิดขึ้นต่อไปในภายภาคหน้า คำว่าทุกข์ในที่นี้ก็คือผลของอกุศลกรรมนั้น นั้นบางคนทำบาปอกุศล แต่ไม่ยินดีที่จะรับผลของบาปอกุศล อย่างนี้ก็มี บางคน หวังที่จะให้ได้รับสิ่งที่ดีแต่ก็ไม่เคยสร้างเหตุที่ดี อันนี้ก็ต้องไปพินิจพิจารณาใคร่ครวญกันให้ดีเพราะว่า ธรรมะที่พระองค์ได้ตรัสแสดง มีทั้งบอกทางที่จะไปอบาย บอกทางที่จะไปสุคติโลกสวรรค์ บอกทางที่จะไปสู่พระนิพพาน ให้แก่บุคคลผู้มีอัธยาศัย ใครมีอัธยาศัยเลวนะโดยมากก็จะทำทาง ประพฤติปฏิบัติเพื่อที่จะไปสู่ในสถานที่ที่เลวที่ไม่ดี บุคคลที่สั่งสมอัธยาศัยที่ดี ก็จะมีการให้ทานรักษาศีล เจริญภาวนา เพื่อพัฒนาตนเองไปสู่จุดมุ่งหมายที่ดี ฉะนั้นเกี่ยวกับเรื่องของธรรมะก็อยู่ที่เหตุปัจจัยหลายอย่าง หนึ่งในนั้นก็คือการใส่ใจของเรานั่นแหละว่าจะแยบคายหรือไม่แยบคาย ใส่ใจแยบคายนะโยมจูงใจนะไม่ใช่ใส่ใจหยาบคายนะ ถ้าใส่ใจหยาบคายเนี่ยจะเกิดความเสียหายได้เออ ในวันนี้จะนำเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของ บุคคลที่พระองค์ให้ความสำคัญ พระผู้มีพระภาคเจ้าของเราเนี่ยหนักในธรรมนะโยมนะไม่ได้หนักในบุคคล คำว่าหนักในธรรมคือเห็นความสำคัญ ของธรรมะหรือ บุคคลผู้มีธรรมะ นะก็จะให้ความสำคัญกับบุคคลนั้น ส่วนบุคคลโดยทั่วๆไป นะก็มี ความโน้มเอียงไปในสิ่งที่ตนเองชอบพอ บางครั้งก็ชอบพอในบุคคล บางครั้งก็ชอบพอในธรรมะ ยกตัวอย่างณปัจจุบันโยมเรื่องราวของชาวพุทธ นะที่เกิดขึ้นเป็นไปตามสื่อโซเชียลต่างๆไม่ว่าจะเป็น ช่องทาง Facebook YouTube TikTok โดยมากไม่เห็น การเถียงกันระหว่างต่างศาสนานะ ไม่เคยเห็นคนศาสนาพุทธของเรา ไปเถียงกับศาสนาอื่น หรือไปให้เหตุผลไปโต้วาทะกับศาสนาอื่น อาจจะเป็นเพราะว่า อาจจะมีข้อที่ทำให้เกิดความเสียหายเกิดขึ้นทางด้านจิตใจและความเป็นอยู่ แต่ว่าระหว่างชาวพุทธกับชาวพุทธด้วยกัน บางครั้ง พระ กับโยมก็ถกเถียงกันหรือแสดงเหตุผลซึ่งกันและกัน บางพระบางครั้งพระกับพระก็ถกเถียงกัน หรือแสดงเหตุผลกับกันและกัน โยมจูงใจเคยมีไหมคุยกับใครสักคนหนึ่ง คุยไปคุยมาแล้วก็เหมือนกับคุยไม่รู้เรื่อง เขาจะบอกว่าฉันไม่คุยกับเธอแล้ว พูดไม่รู้เรื่อง เคยมีนะ บางครั้งบางที เวลาที่เราคุยกับใครก็ตามพอเราจะบอกเหตุผลสักอย่างหนึ่งนะ เออคือพอจะเริ่มมีคือเริ่มจะมีอธิบายนะก็จะมักจะได้ยินคำพูดว่าไม่ต้องมาเถียงเคยเจอไหมอืม บางทีเราก็ มีเหตุผลที่อยากจะอธิบายแต่เขาก็เข้าใจว่าเราพยายามจะเถียงเขา บางทีเราก็คิดว่าเขาฟังไม่รู้เรื่องบางครั้งเราอาจจะพูดไม่รู้เรื่องก็ได้นะ ฉะนั้นในทุกวันนี้บางคนก็หนักในธรรม บางคนก็หนักในคน คำว่าหนักในธรรมก็คือให้ความสำคัญกับธรรมะ เอาธรรมะเป็นใหญ่เป็นประธาน บางคนหนักในคนก็คือเอาคนเป็นที่ตั้ง ใครก็ตามที่ รู้สึกว่า อยู่ในกระแสสังคม คนนั้นจะดีหรือไม่ดีก็ตามแต่ถ้าอยู่ในกระแสสังคมแล้ว ก็เป็นที่สนใจ และบางคน ไม่เพียงแต่สนใจเท่านั้นกลับปฏิบัติตามหรือมี เหตุผลที่จะช่วยปกปกป้องบุคคลคนนั้นบางครั้งเขาอาจจะทำผิดก็ได้ แต่เมื่อมีความหนักในคนชอบคนคนนั้นเขาแล้ว ก็อาจจะมาปกป้องบุคคลคนนั้นโดยที่ตนเองอาจจะไม่รู้ตัว บางคน ไม่ชอบใครคนใดคนหนึ่ง ก็มีการต่อว่าต่อขานกัน นะแสดงทั้งทั้งที่ตอนแรกตนก็หนักในธรรม แต่เมื่อไม่ชอบใจก็มีการกล่าวกันว่าบุคคลอื่นอันนี้ก็สังเกตจิตใจของตนเองให้ดีก็แล้วกัน นะในคราวที่ทางวัดได้ออกสื่อเกี่ยวกับเรื่องของการแนะนำบอกกล่าวธรรมะออกไปโยม มีญาติโยมบางคนบางท่านก็แสดงความห่วงใย บอกว่าท่าน ช่วยไปบอก เอฟ ซี ของท่านหน่อยว่าอย่าเที่ยวไปด่าคนอื่น อาตมาก็อยากจะบอกว่าแม้คนที่ดูอาตมาก็ยังด่าอาตมาเลย จะไปห้ามคนอื่นได้อย่างไร เราไม่สามารถห้ามใครได้ ห้ามไม่ให้คนนั้นด่าคนนี้ห้ามไม่ให้คนนี้ด่าคนนั้นห้ามไม่ได้หรอก เพราะอะไร เพราะการห้ามไอ้การห้ามมันอยู่ที่เราแต่คนด่ามันอยู่ที่เขา เราเพียงแต่บอกว่าการด่าการว่าบุคคลอื่นมีโทษ เขาจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจก็อยู่ที่ว่าเขาจะ มีภูมิในเรื่องของธรรมะมากน้อยแค่ไหน อย่างเช่นว่าพระไปด่าโยมหรือโยมไปด่าพระ ก็บอกว่าการด่าทำให้คนอื่นเจ็บใจนะเป็นอกุศลกรรมบทนะ เป็นเหตุที่จะทำให้ได้รับทุกข์รับโทษต่อไปในสัมปรายภพ ในปัจจุบันชาตินี้อาจจะทำให้เกิดความเสียชื่อเสียง เราก็บอกไปแบบนี้ พอบอกไปแล้วคนเขา คิดพินิจพิจารณาเห็นว่าเออเนี่ยการด่าเนี่ยมันมีโทษอยู่จริงๆพระองค์ตรัสแสดงโทษของการด่าเอาไว้ ถ้าหากว่าเขาเข้าใจ ในเหตุในผลเขาก็หยุดด่าเองเราเพียงแค่บอกโยมนะเพียงแค่บอกอย่างอาตมาอย่างที่พูดไปวันก่อน ก็มีทั้งผู้ที่ชอบใจไม่ชอบใจ เราไม่สามารถให้คนทุกคนชอบใจเหมือนอย่างที่เราชอบได้ เราไม่สามารถทำให้คนทุกคนเกลียดคนอื่นเหมือนอย่างที่เราเกลียดได้ ฉะนั้นชีวิตของเราอยู่บนโลกใบนี้ไม่นาน ถ้าเรามีเมตตาต่อกันก็จะเป็นผลดีทั้งแก่ตนเองและบุคคลอื่น ในวันนี้จะนำข้อความเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับบุคคลที่พระองค์ให้ความสำคัญ เราจะเป็นบุคคลนั้นหรือไม่ เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อครั้งที่พระภิกษุที่อยู่ในชาติภูมิ โยมจูงใจรู้จักไหมชาติภูมิ สถานที่เกิดนะ เนี่ยบ้านเกิดเมืองนอนภาษาบ้านเรานะบ้านเกิดเมืองนอนเป็นชาติภูมิเป็นสถานที่ที่เกิด พระผู้มีพระภาคเจ้าของเราตอนเป็นพระโพธิสัตว์เนี่ยอุบัติเกิดขึ้นหรือว่าประสูติที่ไหน โยมจูงใจจำได้ไหม อยู่ที่สระบุรี หรืออยู่ที่เชียงใหม่เชียงรายหรือประสูติที่ไหน พระพุทธเจ้าตอนเป็นพระโพธิสัตว์เจ้าชายสิทธัตถะนะ กบิลพัสนะ เอาอินเดียโอ้โหสุดยอด ตอบแบบ ถ้าพลาดนี่ก็พลาดน้อยที่สุดอะ <laughs> อินเดียแถวอินเดียเนปาลนั่นแหละอ่าถูกแถวอินเดียเนปาลนั่นแหละนะ นะ ที่สวนลุมพินีนะ นะถ้าหากว่าตอนถือปฏิสนธิก็ในกรุงกบิลพัสคือตอบแบบนี้เนี่ยคลุมนะพลาดยากใช่ไหม โยนไปให้อินเดียกับเนปาลก่อนแหละไปอยู่ตรงไหนหาเอาเองแถวนั้นนะ เมื่อพระองค์ได้ถือปฏิสนธิในครรภ์ของพระนางสิริมหามายา ที่กรุงกบิลพัสนะ สถานที่นั้นพระองค์ประสูติก็จริงแต่พระองค์มาตรัสรู้ที่ไหน <coughs> พระองค์ตรัสรู้ที่ ที่พุทธคยาปัจจุบันนะตรัสรู้ ไปสิปัตนมฤคทายวันแสดงธรรมจักรตอนตรัสรู้ก็ตำบลอุรุเวลาเสนานิคมแคว้น มคธ ซึ่งปัจจุบันเป็นที่รู้จักว่า สถานที่ที่พระองค์ตรัสรู้คือพุทธคยาณปัจจุบัน ในคราวที่พระภิกษุจำพรรษาอยู่ที่ เมืองกบิลพัสพอออกพรรษาก็เดินทางมาเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาค ในคราวที่เดินทางมาเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคเนี่ยพระองค์ก็ทำปฏิสันถานกับพระภิกษุเหล่านั้น เวลาที่พระองค์ตรัสถาม เกี่ยวกับความเป็นอยู่ของพระภิกษุโยมพระองค์จะใช้พระดำรัสว่าภิกษุทั้งหลาย พอทนได้ไหม พอยังอัตภาพให้เป็นไปได้ไหม พอเราเจอกันเราจะถามยังไงเป็นยังไงบ้างสบายดีไหม เราจะถามกันแบบนี้นะอืมแต่ถ้าหากว่าพระองค์หรือพระภิกษุเจอกันนะถามว่า พอทนได้ไหม คำว่าพอทนได้ได้ไหมเนี่ยมันมีนัยยะสำคัญอยู่ในนั้นนะจริงๆแล้วเนี่ยเราอยู่กับการบริหารขันธ์แต่ละวันแต่ละวัน มันมีความทุกข์เบียดเบียนขันธ์ของเราในแต่ละวันแต่ละวัน นอนอย่างเดียวได้ไหม ไม่ได้เดินอย่างเดียวได้ไหมไม่ได้ นั่งอย่างเดียวได้ไหมไม่ได้ยืนอย่างเดียวได้ไหมไม่ได้ แม้ยืนเดินนั่งนอนนานเกินไปก็ทำให้กายของเราเนี่ยลำบากฉะนั้นเราจึงอยู่โดยการบริหารในการเปลี่ยนแปลงอิริยาบถ แสดงว่าทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนแปลงอิริยาบถโยมเกิดจากอะไร อย่างโยมนั่งนั่งไปเดี๋ยวก็ พับเพียบขาซ้ายขาขวาบางทีก็นั่งขัดสมาธิเอาทำไมต้องเปลี่ยนขนาดนั้นน่ะ เอามันเมื่อย เมื่อยเนี่ยเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ แสดงว่าที่เมื่อยแล้วเราต้องเปลี่ยนแสดงว่าทนอยู่แบบเดิมได้ไหม ใช้คำว่าทนเพื่อให้เห็นให้เห็นภาพชัดนะแต่จริงๆเราเราไม่รู้สึกว่าเราต้องทนนะ พอเมื่อยปั๊บเราก็เปลี่ยนเมื่อยปั๊บเราก็เปลี่ยนแสดงว่า มันมีความทุกข์อยู่ในอิริยาบถนั้นๆอาศัยอิริยาบถนั้นๆเป็นไป ทำไมจึงบอกว่ามันเป็นความทุกข์เพราะว่าเวทนาที่มันเกิดขึ้นน่ะ มันเป็นตัวทำให้เรา อยู่กับอิริยาบถเดิมไม่ได้ก็เลยมีการเปลี่ยนแปลง พระองค์ก็ถามว่าพอทนได้ไหม พอยังอัตภาพให้เป็นไปได้ไหมพวกเธอมาไกลไม่ลำบากหรือ พวกเธอไม่ลำบากด้วยอาหารบิณฑบาตหรืออันนี้ก็เป็นการสอบถาม ของพระผู้มีพระภาค เมื่อมีการสอบถามแล้วก็มีการสอบถามต่อไปว่าพวกเธอมาจากไหน พระภิกษุเหล่านั้นที่อยู่ในเมืองกบิลพัสก็กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่าตนเองเนี่ยมาจากชาติภูมิ คำว่าชาติภูมิในนี้ก็คือกบิลพัสชนบทนะ เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงทราบแบบนั้น แทนที่พระองค์จะถามว่า นะพระเจ้าสุทโธทนะมหาราชพระเจ้าสุโกธนะพระเจ้าสักโกธนะพระเจ้าโตโทธนะ พระเจ้าอมิโตธนะหรือพระนางอมิตาเทวีหรือพระนางมหาประชาบดีเทวีเนี่ย เป็นอย่างไรบ้างเนี่ยพระองค์ก็ไม่ถามโยม ถามถึงพระภิกษุที่อยู่ในสถานที่นั้น ว่า ภิกษุที่อยู่ในสถานที่นั้นน่ะ ใครเป็นผู้ที่มีการกล่าว มีการประพฤติปฏิบัติตามธรรมตาม ตามวินัย อย่างเช่นมีการประพฤติอยู่ในความมักน้อยสันโดษไม่คลุกคลี อยู่สถานที่ที่วิเวกปรารภความเพียรอย่างนี้เป็นต้น ฉะนั้นการที่พระองค์ได้ตรัสถามอย่างนั้นเนี่ยไม่ได้ตรัสถามถึงความไม่มีโรคของพระเจ้าสุทโธทนะเป็นต้นก็เพราะว่า พระองค์ เห็น พุทธบริษัทไม่ว่าจะเป็นภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาผู้ปฏิบัติเนี่ยเป็นที่รัก แสดงว่าใครประสงค์จะให้พระองค์ทรงโปรดโยมต้องประพฤติปฏิบัติธรรมนะ ปฏิบัติธรรมในที่นี้คือกุศลธรรมนะ เดี๋ยวบอกว่าเอาวันก่อนอาจารย์บอกว่าให้ปฏิบัติธรรมโยมก็ไปปฏิบัติไม่เห็นมีใครรักโยมเลยเอาแล้วโยมปฏิบัติธรรมอะไรอกุศลธรรม ตื่นเช้ามาก็ด่าชาวบ้านแบบนี้นะอืมปฏิบัติอกุศลธรรมแบบนี้ไม่มีใครรักนะเออมีแต่คน ไม่ชอบใจ แต่คนที่ไม่ชอบระวังให้ดี โยมจูงใจเวลาที่ มีใครด่าเรานะสมมุติว่ามีใครด่าเรา เราอาจจะทำดีหรือไม่ดีก็ตามละมีคนด่าเรา ตอนถูกคนด่าเนี่ยระวังให้ดี ระวังอะไร ระวังใจของเราที่มีความรู้สึกต่อคำด่าและจะเป็นเหตุให้ทำบาปอกุศล บางคนบางท่าน หาเหตุที่จะไปอบาย โดยการพยาบาทปองร้ายคนอื่น สมมติว่าคนคนหนึ่งเขามีอำนาจมากกว่าเรา ว่าด้วยทรัพย์สินเงินทองเขาก็มีอำนาจ มีมากกว่าเราว่าด้วยกำลังนะกำลังของบริวารก็มีมากกว่าเรา ถ้าเราจะไปพูดไปว่าไปด่าเขาเนี่ยตรงๆเนี่ยเขาอาจจะเล่นงานทำให้เราลำบากได้ ก็เลยคิดอยู่ในใจ นะคิดอยู่ในใจไม่พอ มีความพยาบาทกรุ่นอยู่ในใจว่าขอให้มันตายขอให้มันชิบหาย ขอให้มันตายขอให้มันชิบหายนะ ถ้ามีใจแบบนี้นะ ชื่อว่าพยาบาทเกิดขึ้นในใจของบุคคลนั้นไม่ได้เปล่งออกมาทางวาจาไม่ได้เคลื่อนไหวออกมาทางกายแต่มีใจพยาบาทปองร้ายบุคคลอื่นอย่างนี้เรียกว่าอกุศลกรรมบท ตอนนั้นเขาอาจจะไปเที่ยวกับลูกเขาอาจจะไปเที่ยวสวนสนุกไปเที่ยวทะเลไปเที่ยวภูเขาหรือไปต่างประเทศไปอยู่ในสถานที่ที่สะดวกสบายมีความรื่นรมแต่ใจของเราที่ประทุษร้ายเขาเนี่ยเป็นพยาบาทแล้ว คุ้มไหมโยมโยมว่า ไม่คุ้มนะ มีบ่อยไหม อ่าโชคดีนะไม่มีนะบางคนบอกว่าคุ้มไหมไม่คุ้มมีบ่อยไหมประจำถ้าประจำนี่ต้องต้องคิดให้ดีเลยนะเออ ถ้าหากว่าไม่มีเนี่ยใช้ได้เลยเพราะว่าแสดงว่าเราสังเกตใจของเราฉะนั้นทุกวันนี้เนี่ยบางคนไม่ด่าคนอื่นด้วยปาก บางคนไม่กระทำอะไรก็ตามด้วยกายให้คนเขารังเกียจ แต่ใจกรุ่น ใจด่าใจว่าคนอื่นถ้าเป็นพยาบาทขึ้นมาโยมเป็นอกุศลกรรมบท นำเกิดที่ไหนได้บ้าง เป็นสัตว์นรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานฉะนั้นอันนี้เป็นอกุศลกรรมที่เกิดขึ้นกับเรา และถ้าเกิดว่าเรา ด่าคนอื่นนะ ไม่ใช่ด่าออกมาทางวาจาพิมพ์ด่า ทุกครั้งที่พิมพ์ด่านะเออ ก็จะเป็นเหตุเหมือนกันนะเพราะว่าการด่าทำให้คนอื่นเจ็บใจเนี่ยมันก็มีองค์ประกอบของมันเป็นไปทางกายก็ได้เป็นไปทางวาจาก็ได้ บางคนนะคนชูมานิ้วเดียวเป็นการด่าได้เหมือนกันนะโยมเคยเห็นไหมเออนิ้วของเราเนี่ยถ้าชูผิดนิ้วเนี่ย เป็นการด่าเลยนะแต่ยกนิ้วโป้งก็อาจจะดีหน่อยแต่ยกนิ้วชี้ว่าอกก็ยังแจ๋วแต่ถ้ายกนิ้วกลางมาเนี่ยน่าจะมีปัญหาเออเขาเป็นการด่ากัน อาศัยนิ้วนี่แหละนะเป็นการด่าทางกายฉะนั้นก็ระวังให้ดีนะ พอบอกไปแบบนี้เดี๋ยวก็บอกว่าพระชอบขู่ อาตมาก็ไม่เข้าใจชีวิตของคนจริงๆนะ เราบอกว่าเอออย่างนี้มันไม่ดีนะก็หาว่าพระขู่ซะนี่เอาอันนี้ก็อยู่ที่การใส่ใจก็แล้วกัน ในคราวครั้งนั้นน่ะ พระผู้มีพระภาคเจ้าก็มีการสอบถามพระภิกษุและก็มีการ ถามว่าใครประพฤติปฏิบัติธรรมอย่างไรมีการแนะนำบุคคลอื่นอย่างไร หนึ่งในนั้นก็คือพระปุณณมันตานีโยมประพฤติปฏิบัติธรรมทำประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับตนเองด้วย และก็แนะนำบุคคลอื่นให้ได้รับประโยชน์ด้วยพระองค์ก็ชื่นชม พระปุณณมันตานีบุตรนั้น และที่สำคัญนะโยมนะเราอยู่บนโลกใบนี้เนี่ยถ้าเราไม่มีที่เคารพไม่มีที่ยำเกรงจะอยู่เป็นทุกข์ ครั้งที่พระองค์ นะได้ระลึกนึกถึงว่าพระองค์จะเคารพใคร เพราะว่าไม่มีใคร ที่พระองค์จะให้ความเคารพพระองค์ก็เลยเป็นผู้เคารพในธรรมหนักในธรรม ฉันมีพระดำรัสข้อความหนึ่งที่พระองค์ตรัสไว้ว่าทุกขังโขอาคารโววิหรติอัปปติโส บุคคลผู้ไม่มีความเคารพไม่มีความยำเกรงเนี่ยอยู่เป็นทุกข์ ถ้าหากว่าโยมรู้สึกไม่เคารพใครสักคนหนึ่ง โยมจะอยู่เป็นสุขไหม สมมติเอาอยู่กับพ่อกับแม่นั่นแหละเถียงพ่อเถียงแม่สักวันหนึ่งอะ วันนั้นอยู่เป็นสุขไหมโอ้โหวันนี้สบายใจเลยนอนหลับกินอิ่มระบายได้ดีเหลือเกินตั้งแต่เถียงพ่อเถียงแม่เมื่อเช้าเนี่ยมีใครเป็นแบบนี้ไหม ไม่มีหรอกโยมหลบหน้าหลบตากลัวว่าจะถูกตำหนิติเตียน ความเคารพเนี่ยถ้าไม่มีในใจของเราแล้วเนี่ยจะทำให้เราเป็นทุกข์ถ้าเราไม่มีความยำเกรง ก็จะทำให้เรามีทุกข์ ตอนที่พูดตอนที่รู้สึกสะใจ ในคราวครั้งนั้นน่ะมันไม่ได้คิดหรอกเพราะอะไรเพราะโทสะก็ดีหรืออกุศลอย่างใดอย่างหนึ่งที่มันเกิดขึ้นน่ะมันจะทำให้คนคนนั้นไม่สามารถเห็นอรรถเห็นธรรมที่ถูกต้องได้ ฉะนั้นก็ระมัดระวังกันให้ดีก็แล้วกันเกี่ยวกับเรื่องของการประพฤติปฏิบัติธรรม มีเรื่องราวของคนคนหนึ่งยกมาเป็นตัวอย่างว่าพระองค์ให้ความสำคัญต่อบุคคลคนนั้นอย่างไร มีเรื่องอยู่ว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าของเราเนี่ยเมื่อจวนเข้าพรรษานะก็มีภิกษุสงฆ์แวดล้อมเสด็จออกจาริกไปจากเชตวัน โดยมากแล้วพระองค์จะจำพรรษาอยู่ที่วัดพระเชตวัน นะไม่ว่าจะเป็นพระเจ้าโกศลมหาราชหรือไม่ว่าจะเป็นอนาถบิณฑิกะเศรษฐีเป็นต้น ก็ไม่สามารถทำให้พระองค์เสด็จกลับได้ นะพอพระองค์จะเสด็จจาริกไปที่อื่นเพื่อไปโปรดเวไนยสัตว์อย่างที่อื่นๆ แม้พระเจ้าโกศลแม้อนาถบิณฑิกะเศรษฐีจะทูลให้พระองค์เสด็จอยู่ที่วัดเชตวันก็ไม่สามารถกราบทูลให้พระองค์ประทับอยู่ได้ ท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีก็กลับมาบ้านโยมก็นั่งเสียใจทั้งทั้งที่ท่านก็เป็นพระโสดาบันมีความเข้าใจในเหตุในผลนะแต่การไม่ได้ปรนนิบัติพระองค์เนี่ย รู้สึกว่าเออตนเองขาด การดูแลขาดการใส่ใจขาดการปฏิบัติพระสงฆ์มีพระเจ้าเป็นประมุข ในคราวครั้งนั้นทาสีของท่านอนาถบิณฑิกะชื่อว่าปุณณาเห็นแล้วก็เลยกล่าวว่า ท่าน นายเนี่ยท่านเสียใจหรือ อนาถบิณฑิกะเศรษฐีก็ตอบว่าใช่แล้วข้าไม่อาจจะทำให้พระศาสดาเสด็จกลับได้ เมื่อเป็นอย่างนั้นข้าก็คิดว่าข้าก็คงไม่ได้ฟังธรรม ไม่ได้ถวายทานตลอดสามเดือนนี้ตามที่ตั้งใจ ที่เสียใจก็คือเสียใจว่าตนเองไม่ได้ฟังธรรม ตนเองไม่ได้ถวายทานเนี่ยอันนี้คือวิธีคิดของผู้ที่เจริญกุศลอยู่บ่อยๆเนืองๆนางปุณณทาสีก็เลยกล่าวว่านายฉันจะนำพระศาสดากลับมาเอง เศรษฐีก็เลยพูดว่าถ้าเจ้าสามารถนำพระศาสดากลับมาได้ เจ้าก็จะเป็นไทยแก่ตัวแสดงว่าในสมัยก่อนในประเทศอินเดียโยมมีการ ยึดถือกันโดยความเป็นทาสเป็นบ่าวเป็นนายเหมือนสมัยก่อนตอนที่ประเทศไทยของเรายังมีทาสอยู่ ก่อนที่ นะในหลวงรัชกาลที่ห้าจะ ยกเลิกทาสเนี่ยก็มีทาสแบบนั้นแหละนะเหมือนกันอินเดียกับไทยก็ไม่แตกต่างกันเกี่ยวกับเรื่องของการนะเป็นบ่าวเป็นนายเป็นทาส เมื่อเศรษฐีกล่าวอย่างนั้นนางก็ไปหมอบแทบเบื้องพระยุคลบาทของพระ ของพระทศพลแล้วก็ทูลว่าข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า ข้าพระองค์ ขอพระองค์โปรดเสด็จกลับเถิดนะก็ไปทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าให้เสด็จกลับวัดพระเชตวัน พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ตรัสว่าปุณณา เจ้าเป็นคนอาศัยเขาเลี้ยงชีพจักทำอะไรให้เราได้เนี่ยพระองค์ก็ตรัสถามว่าอ้าวเธอจะทำอะไรให้เราล่ะเธออาศัยคนอื่นเลี้ยงชีพอยู่ไม่ใช่หรือ นางก็กราบทูลว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า ข้าพระองค์ไม่มีทายธรรมข้าพระองค์ไม่มีไทยธรรมดอก แม้พระองค์ก็ทรงทราบเนี่ยก็คือไม่มีของที่จะถวายเนี่ยตรงนี้เนี่ยเป็นความสำคัญนะ นั้นเวลาที่โยม ไม่มีวัตถุสิ่งของใดจะให้ทานเนี่ยอย่ากังวลใจว่าเราจะทำความดีอย่างอื่นไม่ได้อาศัยนางนี่แหละเป็นเป็นบุคคลตัวอย่างนะนะข้าพระองค์ไม่มีไทยธรรมดอกแม้พระองค์ก็ทรงทราบ แต่เพราะเหตุที่พระองค์เสด็จกลับข้าพระองค์จักตั้งอยู่ในสรณสามในศีลห้า เนี่ยรับสรณคมถ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จกลับนะไม่จาริกไปที่อื่นนางจะรับสรณคมกับรักษาศีล แบบที่โยมกล่าวพุทธังสรณังคัจฉามินั่นแหละแบบนั้นเลย พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงสาธุการว่าดีละปุณณาแล้วเสด็จกลับเข้าสู่วัดพระเชตวัน ไม่ไปเลยนะ ไม่มีของจะถวายไม่มีอะไรจะให้เป็นพิเศษ แต่ถ้าพระองค์เสด็จกลับวัดพระเชตวันข้าพระองค์จะอยู่จะรับสรณคม และรักษาศีล เป็นไงอ่ะเป็นไงล่ะโยมจูงใจเห็นความสำคัญของสรณคมหรือยังเนี่ยอันนี้คือพระองค์หนักในธรรมนะงั้นทุกวันนี้ เราหนักในอะไร เวลาที่โยมดูสื่อโซเชียลต่างๆนะ อย่าเป็นแบบเชียร์มวยนะเห็นพระคุยกันเห็นพระให้เหตุให้ผลหรือญาติโยมมาแสดงธรรมะอย่า อย่าฟังธรรมแบบเชียร์มวย อยากจะให้พระรูปนี้ชนะพระรูปนี้หรืออยากจะให้โยมคนนี้ชนะพระรูปนี้อยากจะให้พระรูปนี้ชนะโยมคนนี้อย่าไปดูแบบเชียร์มวย เพราะว่ามันไม่ทำให้เกิดผลดีทั้งแก่เราทั้งแก่บุคคลอื่นไม่ได้ทำให้ศาสนาของเราเนี่ยอยู่ได้โดยปลอดภัยเพราะว่าศาสนามีแต่จะอันตรธานไปอันตรธานไปจากใจคน ถ้าเราทำให้ใครคนใดคนหนึ่งเสื่อมศรัทธาด้วยเหตุผลอย่างใดอย่างหนึ่งก็ตาม เขาเมื่อเสื่อมถอยจากศาสนาเราก็เชื่อว่าขาดคนที่จะช่วยกันรักษาศาสนาไปคนหนึ่งถ้าเขาถอยไปจากศาสนาสองคนเราก็ขาดคนที่จะช่วยรักษาศาสนาไปสองคน ฉะนั้นอย่าพยายามทำโดยประการที่ใครจะเสื่อมถอยจากศาสนาเลยโดยเฉพาะเราชาวพุทธควรจะมีเมตตาต่อกันให้เหตุให้ผลศึกษาธรรมะและนำไปประพฤติปฏิบัติขัดเกลาจะเป็นการดีที่สุด ก็ขอให้เราท่านทั้งหลายเป็นผู้หนักในธรรมอย่าหนักในบุคคล ยึดถือธรรมะที่พระองค์แสดงเมื่อยึดถือธรรมะที่พระองค์แสดงแล้วก็จะเป็นเหตุให้เรามีวิจารณญาณในการใคร่ครวญถือเอาในสิ่งที่เป็นประโยชน์ฉะนั้นในวันนี้ก็ขออนุโมทนาในกุศลเจตนาของญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน ก็ขอให้บุญกุศลที่ญาติโยมทั้งหลายตั้งใจกระทำไว้ด้วยดีแล้วนี้จงเป็นเหตุเป็นปัจจัยญาติโยมทั้งหลายมีความสุขความเจริญภายใต้ร่มเงาของพระพุทธศาสนามีความสุขความเจริญในการดำเนินชีวิตจนกว่าจะถึงความพ้นทุกข์บรรลุมรรคผลนิพพานด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ
สาธุ สาธุ สาธุ
มีอะไรหรือเปล่า ต่อไปโยมเจ้าภาพถวายอาหารเช้านี้นิมนต์สวดมาติกาทำบุญอุทิศให้กับ โยมเครือวันแสนนวรัตน์นะ ต่อไปก็นิมนต์พระภิกษุ สามเณรนะครับตั้งใจสวด มาติกา